ณ บัดนี้ขอเชิญท่านสาธุชนสดับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระไพศาลวิสาโล แห่งวัดป่าสุคะโต
ชีวิตของคนเรา มันเปรียบได้ กับหลายสิ่งหลายอย่างนะ อย่างหนึ่งที่เขาใช้มาเปรียบกันก็คือชีวิต เหมือนการเดินทาง แต่ว่าไม่ใช่เดินทางด้วยรถยนต์นะ เป็นการเดินด้วยเท้า การเดินเท้าเนี่ย นอกจากจะต้องมีขาแล้ว จะต้องมีความสมดุลระหว่างขาทั้งสองข้างด้วย ถ้าว่า ขาข้างหนึ่งสั้นขาข้างหนึ่งยาว มันก็เดินกระโผลกกระเพก เรียกว่าการเดินนั้นขาดความสมดุลไป ทำให้ถึงที่หมายได้ยาก ความสมดุลเนี่ยนะ เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะ ของชีวิต ชีวิตเราจะเดินไปได้ดีมันต้องมีความสมดุล ระหว่าง สิ่งสองสิ่ง เช่น ระหว่างกายกับใจ ถ้าว่ากายกับใจไม่สมดุลกันก็มีปัญหานะ คนทุกวันนี้เนี่ย เราไปให้น้ำหนักกับเรื่องกายมาก เวลาทั้งหมดที่เรา ใช้ ตลอดทั้งวัน หรือว่า เกือบจะตลอดทั้งชีวิตเลยเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องของการ หาสิ่งต่างๆมาปรนเปรอกาย เป็นเสียส่วนใหญ่นะ เราทำงานเพื่อจะได้มี บ้านมีรถ มีเสื้อผ้ามีอาหาร มีสิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งหมดนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของกายนั่นแหละ กิจกรรมกิจวัตรที่เราทำเนี่ย เราก็ให้น้ำหนักเป็นเรื่องกายเยอะนะ เรามีเวลาสำหรับการอาบน้ำ สำหรับการแต่งหน้าแต่งตัว สำหรับการ ดูแลร่างกายให้ เป็นสุข สะอาด แต่ถ้ามาดูเรื่องของใจนะ เรา ไม่ค่อยมีเวลาให้กับ จิตใจของเราเท่าไหร่ ในขณะที่เรามีเวลาชำระร่างกายแต่ว่าจิตใจเราไม่ค่อยมีเวลา ชำระใจให้หายหม่นหมอง เราเติมอาหารให้กับกายซะเยอะแต่ว่า แทบจะไม่มีอาหารให้กับจิตใจเลย เรามีเวลาพักกายวันหนึ่งก็อย่างน้อยก็8 ชั่วโมง คือเวลานอนนะแต่ว่าพักใจเนี่ยเรา เคยมีบ้างหรือเปล่า แม้แต่เวลาที่นอนนะใจก็ไม่ได้พักนะก็คือคิดไปเรื่อย กลางคืนฝันนะกลางวันก็ฟุ้งนะ อันนี้ก็เรียกว่าชีวิตคนส่วนใหญ่เนี่ยขาดความสมดุลระหว่างกายกับใจ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะที่ร่างกายก็ อ้วนเอาอ้วนเอานะแต่ว่าใจนี่กลับห่อเหี่ยวไม่มีพลัง สุดท้ายก็ ไม่สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตให้เป็นไปตามที่พึงประสงค์ได้ บางทีก็ หมดไปกับพลังงานก็หมดไปกับเรื่องของการปรนเปรอกาย ซึ่ง อาจจะนำไปสู่ความทุกข์ และสิ่งที่คิดว่าจะปรนเปรอใจ บ่อยครั้งมันก็กลายเป็นสิ่งที่บั่นทอน ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายด้วยซ้ำ เช่นความสนุกสนาน ความบันเทิงเริงรมย์เป็นต้น นอกจากสมดุลระหว่างกายกับใจแล้วเนี่ยนะเรายังต้อง มีความสมดุลระหว่าง สมองกับหัวใจด้วยนะ ใจนี่มันก็แบ่งออกเป็นสองนะ ก็คือส่วนที่ ใช้ในการคิด ซึ่งเราบางทีเราก็เรียกว่าหัวสมองหรือการใช้เหตุผล อีกส่วนนึงก็เป็นเรื่องของอารมณ์นะ แล้วก็ เปรียบเหมือนกับหัวใจนะ สมองกับหัวใจมันก็ต้องสมดุลกัน เช่น เรามีสมองที่รับรู้ข้อมูลต่างๆ รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี แต่ก็เอาเข้าจริงๆก็ไม่สามารถทำ ตามสิ่งที่เห็นว่าดีว่าสมควรได้ ตัวอย่างง่ายๆเนี่ยคนที่ ติดเหล้าติดบุหรี่เนี่ยเขาก็รู้นะว่าเหล้าบุหรี่มันไม่ดี เป็นโทษ นะ แต่ว่าจิตใจเนี่ยไม่สามารถจะ กำกับควบคุมพฤติกรรมนะให้มันเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นได้ อันนี้เราจิตใจอ่อนแอ เด็กสมัยนี้ก็มีความรู้เยอะ รู้ว่าควรจะต้องขยันเรียน ชีวิตจึงจะมีอนาคตแต่ว่า ถึงเวลาเอาเข้าจริงๆ ก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะ ที่จะขับผลักดันตัวเองให้สนใจการเรียน รู้ว่าการ เข้าหาความบันเทิงเริงรมย์มันไม่ดี ควรจะมีเวลาสำหรับการเรียนแต่ว่าหักห้ามใจไม่ได้ อาจจะรู้ด้วยซ้ำว่าการเล่น Facebook การเล่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย วันละหลายชั่วโมงนี่มันไม่ได้เป็นประโยชน์เลยรู้แต่ว่าห้ามใจไม่ได้ อย่างที่เขาเรียกว่านะดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ อาหารสุขภาพเราก็รู้ว่าดีนะ แล้วก็รู้ด้วยเหมือนกันว่าอาหารขยะ ที่มีน้ำตาลเยอะมีไขมันมาก มันไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ถึงเวลาจะกินอาหารก็ กลับเลือกกินอาหารขยะ อาหารที่มีสารเคมีเยอะ แต่ว่า ไม่มี กำลังใจมากพอที่จะ บังคับให้ตัวเองกินอาหารที่มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพ อันนี้ก็เรียกว่าขาดความสมดุลระหว่าง สมองกับหัวใจ นะ เหตุผลเนี่ยสามารถจะ เอามาแจกแจงได้ เช่นก็รู้ว่าโกรธไม่ดีนะ ความโกรธไม่ดีความอิจฉาไม่ดี แต่ว่า ถึงเวลาก็ อดโกรธไม่ได้อดโมโหไม่ได้ นะจนนอนไม่หลับจนกระทั่งความดันขึ้น พวกนี้เรารู้เรียกว่ารู้ทั้งนั้นแหละนะ สมองเนี่ยมันบอกว่า อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรอะไรไม่ควรแต่ หัวใจหรือว่าจิตใจมันไม่มีพลังพอที่จะ ทำสิ่งที่ถูกสิ่งที่ถูกต้องได้ เดี๋ยวนี้เราคิดเก่งนะ คิดเก่งคิดไว แต่ว่า ไม่สามารถจะวางความคิดได้การที่จะวางความคิดได้เนี่ยต้องอาศัยคุณภาพของจิต นะ เช่นสติหรือสมาธินะ เราคิดเก่งคิดจนกระทั่งความคิดมัน พาเราไปไหนไม่รู้ แต่ว่าใจเนี่ยไม่สามารถจะหักห้าม จนกระทั่งคิด คิดคิดคิดจน นอนไม่หลับ คิดจนเครียดคิดจนกลุ้ม คิดจนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย อันนี้เพราะว่า คิดเก่งแต่วางความคิดไม่ได้ คือไม่รู้ทันความคิด ไอ้การรู้ทันความคิดนี่มันเป็นคุณสมบัติฝ่ายจิตนะ อันนี้ก็เรียกว่าไม่มีความสมดุลนะ ระหว่างสมองกับหัวใจระหว่างการคิดกับการรู้จักวางความคิด มันมีสมดุลอีกอย่างหนึ่งนะที่จำเป็นมากเลยนะก็คือ สิ่งที่เรียกว่าการทำกิจ กับการทำจิต ทำกิจและทำจิตเนี่ยสำคัญมาก ต้องสมดุลหรือว่าต้องไปด้วยกัน นะ จะขาดอันใดอันหนึ่งไม่ได้หรือจะเป็นเน้นอันใดอันหนึ่งก็ไม่ได้ บางคนไปเข้าใจพุทธศาสนาสอนให้ทำจิตทำใจอย่างเดียว อันนี้ก็ไม่ถูกนะเพราะที่จริงเนี่ย ท่านสอนให้รู้จักทำกิจด้วย ทำจิตแต่ไม่ทำกิจหรือว่า ไม่ไป ทำสิ่งที่สมควร มันก็ไม่ถูกต้องนะ อย่างเช่น เรา เรียนรู้มาว่าเนี่ย เมตตากรุณาเนี่ยนะเป็นสิ่งที่เราควรจะมีนะ คำสอนเกี่ยวกับ เมตตากรุณานี่ก็มีเยอะนะ ในพุทธศาสนา ที่จริงนอกจากเมตตากรุณาแล้วก็มีมุทิตาอุเบกขาอันนี้เราเรียกว่าพรหมวิหาร พรหมวิหารสี่เนี่ยนะเป็นหลักธรรมเกี่ยวเรื่องการทำจิต ให้มีเมตตาปรารถนาดีอยากให้ผู้อื่นมีความสุข อยากจะช่วยเหลือให้ผู้อื่นมีความที่เขามีความทุกข์ให้ได้พ้นจากทุกข์นะ เวลาใครเขา ประสบสุข เจริญก้าวหน้าก็ยินดี เวลาช่วยเวลาทำอะไรมันทำไม่ได้ผลหรือว่าทำเต็มที่แล้ว ก็ต้องรู้จักวางเฉยบ้างอันนี้เรียกว่าอุเบกขา คนไทยเราคุ้นนะกับ พรหมวิหารสี่แต่ว่าหลักธรรมอีกหมวดหนึ่งที่ เป็นเรื่องการทำกิจโดยตรงเนี่ย ที่คู่กับพรหมวิหารสี่ หล่นหายไป ถูกมองข้ามไปนั่นคือ สังขาวัตถุสี่นะ ได้แก่ทานนะปิยวาจา ปิยวาจาคือคำพูดที่ไพเราะหรือว่าเกื้อกูลสุภาพ น้อมนำให้คน มีจิตเป็นกุศล อัจฉริยาอันนี้ข้อที่3เนี่ยคือการ ทำประโยชน์เกื้อกูลผู้อื่น เช่นเป็นจิตอาสา แล้วก็สมานตตาคือร่วมทุกข์ร่วมสุขหรือว่าเสมอบาเสมอไหล่ หลักธรรม หมวดนี้เนี่ยเป็นเรื่องการ ทำกิจโดยตรงเลย แต่ว่า พอเราสอนไปสอนมาเนี่ย นะหายไปเหลือแต่พรหมวิหารสี่คือการทำจิต นะ ถ้ามีเมตตาไม่พอนะเราต้องแสดงออกด้วยการกระทำเช่นให้ทาน หรือพูดนะให้กำลังใจผู้คนหรือว่าดีกว่านั้นคือช่วยเหลือ ด้วยแรงกายด้วยสติปัญญา แต่พอ ทำหมวดนี้หายไปมันก็เลยแต่การทำจิตนะ การทำกิจถูกมองข้าม มันต้องไปด้วยกันนะคือเมื่อมีเมตตากรุณาแล้วก็ต้องออกมาเป็นการกระทำ อันนี้เรียกว่าทำจิตแล้วก็ทำกิจ มีคนจำนวนมากเนี่ยนะ มาฝึก จิต จนกระทั่งจิต มีความสงบเย็น เสร็จแล้วก็ พอใจเท่านั้น ไม่ได้สนใจที่จะไปทำกิจ กิจนี่หมายถึงกิจส่วนรวม กิจส่วนรวมนี่อาจจะตั้งแต่ กิจ ในชุมชนที่ตนอาศัย เช่นวัด นะหรือว่า หมู่บ้านหรือว่าสังคม มีนักปฏิบัติธรรมจำนวนมากที่ทำจิตอย่างเดียวนะแต่ไม่ค่อยสนใจทำกิจ มันก็เลยกลายเป็น คนเห็นแก่ตัวไป นะ อันนี้ไม่ถูกนะทำจิตแล้วเนี่ยจิตใจสงบเย็นแล้วเนี่ยต้อง ออกไปช่วยเหลือผู้อื่น แม้จะยังไม่บรรลุธรรมนะแต่ว่าเราก็สามารถจะช่วยเหลือผู้อื่นได้ อย่างน้อยๆก็รับผิดชอบต่อชุมชนที่ตัวเองอยู่ เช่นวัดวา อารามมีกิจอะไรก็ไปช่วย นะ ถ้าทำจิตเนี่ยแล้วไปทำกิจด้วยเนี่ยมันก็ส่งผลดีนะทำให้การทำจิตเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าการทำกิจ มันสามารถจะช่วยทำให้ ลดความเห็นแก่ตัวได้ ส่งเสริมกัน นะเมื่อทำจิตดีนะ มันก็ทำให้การทำกิจของเราเนี่ย เป็นไปอย่างราบรื่น นะ และเมื่อเราทำกิจดี มันก็ช่วย ให้ จิตใจนะเห็นแก่ตัวน้อยลง ก็เป็นการขัดเกลาจิตใจ นะ มันไม่ได้แยกจากกันควรจะไปด้วยกัน เมื่อกี้ก็ได้พูดว่าเนี่ยทำจิตแต่ไม่ทำกิจก็ไม่ถูกต้องนะ อีกส่วนหนึ่งนะซึ่งเป็นสุดโต่งอีกทางนึงคือว่าทำกิจแต่ไม่ทำจิตนะ ทำกิจแต่ไม่ทำจิตอันนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะเพราะว่า มันทำให้ ทำไปทำมานะ อาจจะเหนื่อยล้า นะคนที่ทำกิจนะช่วยเหลือผู้อื่นได้เยอะ แต่ว่า ไม่ได้มาทำจิต เช่นไม่ได้ฝึกจิตให้มีสตินะหรือว่ามีสมาธิ หรือว่ารู้จักปล่อยวาง ก็กลายเป็นคนที่เครียดนะ กลายเป็นคนที่ ขุ่นมัว อาจจะมีความก้าวร้าวนะเพราะว่า เจอแต่สิ่งที่มากระทบ <coughs> เกิดความไม่พอใจ บางทีก็ท้อแท้ ทำงานแล้วไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการ นะ ทีแรกก็โมโหก่อนนะ ตอนหลัง กลายเป็นท้อแท้ไป สุดท้ายก็เลิกทำ หรือบางที ร่างกายมันไม่ไหวนะเพราะเครียดมาก ก็ต้องหยุดต้องวางมือนะโดยปริยาย ก็กลายเป็นว่า ไม่สามารถจะทำกิจได้ต่อเนื่อง อันนี้เรียกว่าเพราะว่าไม่ทำจิต หรือไม่งั้นเนี่ยนะทำไปทำไปนะทำกิจไม่ทำจิตนะ ก็ทำให้เกิดทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงาน ทั้งที่เพื่อนร่วมงานทุกคนก็ปรารถนาดี นะแต่แทนที่จะเกิดความสามัคคีแล้วกลายเป็นการทะเลาะวิวาทกัน ในหมู่คนที่ทำงานเพื่อสังคม หรือช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย บางทีลงเอยด้วยการทะเลาะเบาะแว้งกัน แตกแยกกัน หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ พอเครียดมากพอขุ่นมัวมาก ก็อาจจะ ระบายอารมณ์ใส่คนอื่น แทนที่จะช่วยเขาก็ทำให้เขาเป็นทุกข์ นะดูแลพ่อแม่หรือว่าดูแลคนป่วย นะ ดูไปดูมาปรากฏว่าเครียด นะ โวยวายใส่คนป่วยนะ ตะคอกใส่พ่อแม่ เพราะว่าเขาดื้อเขาไม่ ทำตามที่ เรา เห็นว่าควรทำ อันนี้เรียกว่า เป็นเพราะนะทำกิจแต่ไม่ทำจิต ยังไม่ต้องพูดถึงว่าทำไปทำมา แทนที่จะช่วยเหลือส่วนรวม กลับกลายเป็นว่าเห็นแก่ตัวมากขึ้น หาผลประโยชน์หาประโยชน์จากสิ่งที่ทำ นะ อย่างเช่นนักการเมืองหรือข้าราชการจำนวนมากก็เริ่มต้นด้วยความปรารถนาดี แต่ทำไปทำไปนะ กลับกลายเป็นผู้ที่เอาเปรียบ นะกอบโกยคอร์รัปชัน นะ หาประโยชน์จาก ประชาชนหรือราษฎรนะที่ตัวเองเนี่ยเดิมทีอยากจะมาช่วย อันนี้เราก็เจอเยอะนะ เรียกว่าอุดมคติคลอนแคลนหรือว่า เลือนหายไปเพราะว่า ปล่อยให้กิเลสมันเข้ามาครอบงำใจ ที่กิเลสมันครอบงำใจเพราะอะไรเพราะ ไม่ได้ฝึกจิตเอาไว้ นะ งั้นถ้าเราพิจารณาดูดีๆเนี่ย นะ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนิน